จากน้ำ
ค่ะ
เพราะนั้นภารกิจหลักก็คือสำนักการขนส่งนั้นดูแลเรื่องทางน้ำด้วยนะครับนอกเหนือจากทางบก เราก็ได้มีการ ร่วมกับทางสำนักงานเขตนะครับ
ค่ะ
ไปร่วมตรวจตราความปลอดภัยซึ่งอันนี้อาจจะ มีข่าวออกมาซึ่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการไปตรวจนะครับแล้วหลังจากไปตรวจร่วมกันแล้วก็พบว่ามันก็มี
ค่ะ
ในในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมีทั้งหมดรวมด้วยกันเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ท่านะครับ
ค่ะ
ก็ใช้การได้ดีเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ท่านะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นในคลองก็มีอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ท่าแล้วก็ใช้การที่อยู่หนึ่งร้อยเจ็ด ท่าส่วนที่เหลือนั้นก็จะมีบางส่วนซึ่งอาจจะเป็นท่าเอกชนนะครับหรือเป็นท่าซึ่ง
ค่ะ
ปล่อยทิ้งไว้ไม่มีเจ้าของซึ่งไม่ทราบเป็นของใคร
อืม
สภาพมันก็ไม่เรียบร้อยซึ่งอันนี้ท่านรองผู้ว่าท่านรองทยาก็สั่งเขตออก ป้ายประกาศบอกว่าอย่าไปใช้นะครับ
ค่ะ
สำหรับท่าที่ดีนั้นก็จะมีการติดป้ายนะครับสถานที่บอกว่าท่า โป๊ะเนี่ยรับน้ำหนักได้กี่คนนะครับเพื่อให้บอก
ค่ะแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ ซึ่งอันนี้ก็จะแสดงว่า โป๊ะนี้นะครับรับน้ำหนักได้กี่คนเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าประชาชนจะลงไปที่โป๊ะเห็นเพื่อนๆอยู่เยอะแล้วก็อย่าลงเกินจำนวนนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่เกิดความปลอดภัยในการไปใช้โป๊ะนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ เอออันนี้ก็คือจะมีจำนวนผู้โดยสารสูงสุดคือเราจะบอกเลยใช่ไหมคะว่ารองรับได้สูงสุดกี่คน
ครับ ครับ
ค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่เทศกิจดูแลอยู่ที่โป๊ะด้วย
ครับ
คอยดูว่าถ้าเกินมากกว่านี้
ก็คงเตือน
ห้าม
<laughs> ก็ต้องต้อง
ห้ามลงไปก่อนใช่ไหมคะ
อันนี้อันนี้ก็ต้องช่วยเตือนกันละกันคือเจ้าหน้าที่คงจะทำไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้เราก็ต้องใช้ความช่วยเหลือในส่วนของประชาชนเองที่ต้องดูแลกันนะครับก็เอ๊ะจะเยอะไปหรือเปล่านะครับจะได้ปลอดภัยในการใช้
ค่ะ ค่ะอันนี้ เป็นท่าที่สามารถไปลอยกระทงได้จะมีป้ายติดไว้ส่วนป้ายที่ชำรุดเสียหายไม่พร้อมใช้งานจะมีป้ายติดยังไงคะ
กระทงได้ใช่ครับ คือก็ติดลักษณะหนึ่งก็คือว่าห้ามใช้โป๊ะนี้เพราะว่าไม่ปลอดภัย
ค่ะ
โดยที่ทางเขตก็จะเป็นออกประกาศนะครับเรื่องว่าห้ามใช้ห้ามใช้โป๊ะนี้นะครับติดตั้งอยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
ครับ
คือติดไว้ชัดเจนเลยว่าห้ามใช้
ใช่ชัดเจนเลย ครับ
ค่ะ เออแล้วหลังจากไปตรวจสอบแล้วเอ่อมี ท่าที่จะต้องปิด ยกเลิกการให้บริการในการลงไป ลอยกระทงจำนวนเท่าไหร่คะ
ครับก็สามสิบสี่ท่านะครับ
ค่ะ
ที่เป็นจำนวนรวมๆที่ได้มา
เอออันนี้เป็นของหน่วยงานไหนรับผิดชอบบ้างคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นท่าของเอกชนนะครับ
ค่ะ
ท่าของราชการนั้นส่วนใหญ่ถ้าเราตรวจพบในขั้นตอนแรกวันที่ ยี่สิบเอ็ดนะบางท่าซ่อมได้ก็เร่งรัดซ่อมนะแต่ถ้าเกิดซ่อมไม่ทันก็จะโดนปิดประกาศแบบนี้ลักษณะนี้นะครับครับ
ค่ะ ค่ะส่วนการดูแล รักษาความปลอดภัยในวันลอยกระทงอันอันนี้คือการตรวจสอบเนี่ยเป็นช่วงก่อนลอยกระทงใช่ไหมคะ
ช่วงก่อน ใช่ครับ
แล้วก็ในช่วงวันลอยกระทงเนี่ยเรามีมาตรการดูแลยังไงบ้างที่โป๊ะท่าเรือต่างๆค่ะ
ครับก็อย่างที่ท่าน รองวรบท่านได้ไปเปิดเทศกิจก็เทศกิจก็จะดำเนินการร่วมกับทาง
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับในเรื่องของการดูแลเรื่องความปลอดภัยในการใช้รวมทั้งในเรื่องที่ลองพูดถึงก็คือในเรื่องของการที่จะไปเล่นดอกไม้ไฟนะครับก็อย่าอย่าไปเล่นเพราะว่ามันก็อาจจะถูกจับตัวนะฮะไปซึ่งอันนี้มีอัตราปรับด้วยนะฮะใช่ไหมครับนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็อาจจะถูกปรับได้นะครับ
อืม
ก็ต้องระมัดระวังนะฮะ
ค่ะและถ้าเกิดมีเหตุมีอะไรอย่างนี้หน่วยงานอื่นที่รับผิดชอบ ก็จะ มาช่วย
อ่าคือเราจะมีเขาเรียกว่าศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจ
ค่ะ
ศูนย์เฉพาะกิจก็จะตั้งอยู่ที่สำนักป้องกันภัยนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ หน้าที่หลักในพื้นที่นี้เป็นหน้าที่ของเขตก็จะมีสร้างศูนย์ของเขตด้วย
ค่ะ อืม
แล้วเขตก็จะประสานกับหน่วยงานต่างๆนะครับหน่วยงานที่เป็นสำนักต่างๆอย่างสำนักจราจรหรือสำนักสิ่งแวดล้อมก็คือเป็นหน่วยที่ว่าอยู่ในส่วนกลางเพราะฉะนั้นหน้าที่สำคัญก็คือในส่วนของเขตนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่เขตก็ต้องประสานกับสำนักเทศกิจซึ่งเป็นตัวหลักในการดูแลพื้นที่
ค่ะ
สำนักการแพทย์ที่จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องว่าหากเกิดเหตุขึ้นมา จะรักษาผู้ บาดเจ็บหรือใดได้อย่างไรนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งการที่จะ มีศูนย์ที่เรียกรถพยาบาลมานำส่งโรงพยาบาลด้วยหรือเกิดมีใครฝ่าฝืนนะครับ
ค่ะ
ลักลอบนำดอกไม้ไฟไปเกิดระเบิดขึ้นมา
อ่า
เนี่ยก็ต้องมีการ <laughs> ดูแลแล้วก็ส่งตัวนะครับไปไปไปที่โรงพยาบาลต่างๆครับ
ค่ะหน่วยงานอื่นนอกเหนือจาก สำนักสิ่งแวดล้อมแล้วก็สำนักการจราจรและขนส่งอีกหน่วยงานหนึ่งที่ มีหน้าที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยก็คือสำนักเทศกิจแล้วก็สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยใช่ไหมคะ
ครับ
จะมีการวางกำลังเจ้าหน้าที่ประจำตามโป๊ะท่าเรือต่างๆด้วย
ครับ
มีสักกี่นายคะแล้วก็ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่จากส่วนไหนบ้างคะ
ครับก็อย่างที่ช่วงแรกที่มีการนำเสนอไป
ค่ะ
ก็จะเห็นที่แต่งชุดสีส้มๆนะครับอันนี้ก็จะประจำอยู่
ค่ะ
ที่โป๊ะต่างๆที่มีคนมากนะครับ
ค่ะ
ก็ ส่วนใหญ่คงเป็นในส่วนของแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะว่าส่วนนั้นจะค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม ค่ะ
ในสวนเข้าใจว่าอาจจะ
ครับก็อยากจะขอเรียนเพิ่มเติมว่า
ค่ะ
ทางกรุงเทพมหานครก็มีกองอำนวยการร่วมอย่างที่ท่านรองอรวิทย์ท่านได้อธิบายไป
ค่ะ
ขณะเดียวกันก็จะมีกองอำนวยการย่อยลงมาห้าจุดนะฮะ
อืม
เฉพาะตรงจุดที่คาดว่าในแต่ละปีเนี่ยพี่น้องประชาชนจะมาร่วมประเพณีลอยกระทงกันมากอย่างก็ห้าแห่งนะฮะก็ได้แก่บริเวณเชิงสะพานพระรามแปดแห่งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะตรงนี้มีการจัดงานเป็นเวทีใหญ่ของกรุงเทพมหานคร
เชิง เป็นงานใหญ่ถูกต้องครับ
ค่ะ
แล้วก็บริเวณเชิงสะพานพระรามเก้าซึ่งพี่น้องประชาชนเนี่ยมีมีที่สาธารณะมีสวนอยู่ซึ่งจะมาลอยกระทงริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บริเวณสวนสันติชัยปราการ
ค่ะ
ตรงถนนพระอาทิตย์นะฮะ และก็บริเวณสวนลุมพินีซึ่งเป็นสวนขนาดใหญ่ก็จะมีพี่น้องประชาชนมามากโดยโดย
ทุกๆปีก็มากอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ทุกปีอยู่แล้ว และสุดท้ายคือบริเวณริมบึงพังพวย
ค่ะ
ตรงหน้า ตรงเขตบึงกลุ่ม
เขตมินบุเอ่อบึงกลุ่มใช่ไหมคะเออ
บึงกลุ่มนะบึงกลุ่มนะก็มีห้าแห่งที่จะเป็นกองอำนวยการร่วมระหว่างเจ้าที่กรุงเทพมหานครเทศกิจสำนักป้องกันภัยแล้วก็เจ้าที่ตำรวจพื้นที่มาดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน
ค่ะ ค่ะ อืมเรียกว่ามาตรการรักษาความปลอดภัยเนี่ยดูแลความปลอดภัยทั้งพลุทั้งอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นระหว่างการลอยกระทงเนี่ยกรุงเทพมหานครเตรียมความพร้อมไว้หมดแล้วนะคะ
ครับ ครับ
และการรณรงค์ของกรุงเทพมหานครในการใช้กระทงเป็นยังไงบ้างคะ เข้าไปในสวนก่อนหน้านี้มี มีการออกมาประกาศไหมคะว่าถ้าเป็นกระทงโฟมห้ามเข้าพื้นที่นะให้เป็นวัสดุจากธรรมชาติเท่านั้น
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้ถึงขนาดมาตรวจทุกกระทงนะฮะ
มีไหมคะ ค่ะ
เพราะว่าแต่ละปีเนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นมายกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยมีพี่น้องประชาชนเนี่ยร่วมงานประเพณีในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เกือบล้านคนเราดูจากจำนวนกระทงที่เราเก็บได้คือ
ค่ะ
เก้าแสน กว่าใบ
ค่ะ
นะ ในตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ย เก้าแสน กว่าใบเนี่ย เป็น ปีแรกเป็นที่เราเริ่มมีการวิเคราะห์หาตัวเลขเนี่ยเป็น กระทงธรรมชาติเนี่ยเพียงแค่ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
และอีกเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นโฟม
อืม
แต่จนกระทั่งถึง ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ค่ะ
นะเพราะสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นี่เกิดสภาวะน้ำท่วม
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ย เก้าแสนกว่าใบเนี่ย ตัวเลขของโฟมเนี่ยได้ลดลงมาเหลือประมาณ
ค่ะ
สิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
นะฮะแต่เป็น วัสดุธรรมชาติที่ย่อยสลายได้เองเนี่ยถึงที่เหลือก็คือประมาณ
ค่ะ
ประมาณ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะฮะ
อืม
ก็แสดงให้เห็นว่าการตระหนักรู้ในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมของพี่น้องประชาชนในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ย
ค่ะ
ท่านท่านได้มีการให้ความร่วมมือและดีขึ้นเป็นลำดับนะฮะเราก็หวังว่าต่อไปเนี่ย ในปีข้างหน้าอนาคตเนี่ยไอการพยายามใช้ โฟมหรือวัสดุที่ไม่สามารถย่อยสลายได้เนี่ยจะน้อยลงไปกว่านี้อีก
ค่ะ แล้วในปีนี้เรารณรงค์ให้ประชาชนที่จะเข้ามาลอยกระทงในสวนสาธารณะของกรุงเทพมหานครยังไงบ้างคะ
เรานอกเหนือจากการที่เราตั้งกฎกติกาอย่างที่ผมได้เรียนคุณจิรวรรณไปเบื้องต้นนะฮะว่า
ค่ะ
ไม่มีการขายอาหารไม่มีการนำหาบเร่แผงลอยเข้ามาไม่มีการจุดประทัดเล่นไฟอะไรที่เป็นอันตราย
ค่ะ
ขณะเดียวกันก็พยายามรณรงค์ไปทุกสำนักงานเขตนะฮะว่าให้รณรงค์โดยการใช้วัสดุธรรมชาติซึ่งปัจจุบันนี้กระทงเนี่ยไม่เพียงแต่ทำมาจากใบตองจากต้นกล้วยเท่านั้น
ค่ะ อืม
บางทีเนี่ยเริ่มมีการนำชานอ้อยเข้ามาใช้นะฮะแล้วก็มีการนำขนมปัง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะมา ประกอบเป็นรูปของพื้นกระทง
อืม
ซึ่งทำให้ลอยได้
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าไอ้กระทงโฟมเนี่ยต้องต้องเรียนว่าการย่อยสลาย ของของเขาเองเนี่ยของโฟมเนี่ย
ค่ะ
มันจะกินเวลาหลายปีนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเป็นพลาสติกนี่ก็ถึงสี่ร้อยปีด้วยซ้ำไปนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ใช้วัสดุธรรมชาติเนี่ยก็จะทำให้การจัดเก็บขยะของกรุงเทพมหานครเนี่ยและการนำขยะไปไปกำจัดเนี่ยก็จะทำให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะฮะเพราะโฟมหรือพลาสติกเนี่ยถ้าจะให้เร็วเนี่ยต้องใช้วิธี
ค่ะ ค่ะ
กำจัดโดยวิธีใช้ความร้อนสูง
อืม
นะฮะ
ค่ะของกรุงเทพมหานครที่ผ่านมาจัดเก็บกระทง
ครับ ครับ
ที่เป็นโฟมเป็นวัสดุแบบนี้เนี่ยเรานำไปจัดเก็บยังไงคะ
ก็คือหมายความว่าถ้าเป็นพวกพลาสติกหรืออะไรเราก็ไปที่ landfill นะฮะ
ค่ะ
แต่มันจะรวมกันไปนะครับแต่ขณะเดียวกันพวกโฟมหรืออะไรเราพยายามแยกก่อนนะฮะเราแยกก่อนเราเราจะมีระบบการแยกที่
ค่ะ
ศูนย์ขนถ่ายขยะของเรานะฮะแล้วก็
ค่ะ
ที่รถขยะจริงๆแล้วก็มันก็มีบางส่วนเนี่ยที่เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยได้แยกไปก็จะและมีหนำซ้ำการที่จะลงไปที่ landfill นี้ก็มีการคัดแยกขยะอีกทีหนึ่ง
อืม
จากขยะ อินทรีย์อนินทรีย์สารได้แก่โฟมหรือพลาสติกก็แยกไปนะครับ
ค่ะ มาพูดถึงการจัดงานกันบ้างดีกว่าเช็คความพร้อมทางกรุงเทพมหานครเนี่ยจัดเวทีใหญ่อยู่ที่สะพานพระรามแปด
ครับ
ฝั่งธนบุรี
ครับ
วันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ครับหน้าที่ของการจัดนี่ก็เป็นหน้าที่ของสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวนะครับแต่ก็เป็นที่ทราบกันดีทั่วไปว่า
ค่ะ
งานเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่เย็นก็คือประมาณห้าโมงเย็นนะฮะจนกระทั่งถึงเที่ยงคืนนะในงานก็จะประกอบด้วย
ค่ะ อืม
มีเวทีมหรสพต่างๆวงดนตรีทั้งไทยทั้ง
ค่ะ
ลูกทุ่งนะฮะแล้วก็ มีนักร้องมีชื่อเสียงเนี่ยมา
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยปีนี้เนี่ยจะไม่มีการประกวดนางนพมาศนะฮะแต่จะมีการประกวดกระทง
ค่ะ เออ
นะฮะแล้วก็มีนิทรรศการแสดงสาธิตถึงการประกอบกระทง แบบต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ให้พี่น้องประชาชนได้ชมรวมถึงเนี่ยได้เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนเนี่ยที่สนใจอยากจะประดิษฐ์กระทงเองก็สามารถเข้ามาในเต็นท์นะฮะประดิษฐ์กระทงและสามารถทำกระทงได้เองด้วย
อืม ค่ะ ค่ะทำไมปีนี้ถึงไม่มีการประกวดนางนพมาศอะคะ
ครับก็เป็นนโยบายของทางกรุงเทพมหานครนะครับ
อืม
เห็นว่าน่าจะทำ อาจจะมี ข้อจำกัดในเรื่องของเวลา
ค่ะ
ต่างๆนะครับ
อืมแต่ว่ายังไงก็ตามปีนี้เนี่ยคาดว่าการจัดงานลอยกระทงของกรุงเทพมหานครน่าจะมีความคึกคัก
ครับ
มากกว่าปีที่แล้วเพราะว่าปีที่แล้วบางคนอาจจะ บ้านถูกน้ำท่วมอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็ไม่ได้มีจิตใจที่จะลอยกระทงกัน
ครับ ครับก็สังเกตดูจากจำนวนกระทงที่เราเก็บได้นะครับในปีที่แล้ว
ค่ะ มีมีเช็ค
เรามีตัวเลขเรามีตัวเลขฮะก็คือหมายความว่าแต่ละปีเนี่ยเก้าแสนกว่าใบทั้งนั้นเกือบล้านใบ
สถิติไหมคะ ค่ะ ค่ะ
มาปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งเกิดภาวะน้ำท่วมเนี่ย ยอดเนี่ยที่เราจัดเก็บได้
ค่ะ
หล่นลงมาที่ สามแสน กว่าใบ
ค่ะ
หายไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็แสดงให้เห็นว่าพี่น้องประชาชนนั้น อาจจะลอยจากหน้าบ้านเลยก็ได้แต่ว่า
ค่ะ
คงไม่มีกระจิตกระใจที่จะมาร่วมงานประเพณีอะไรมากมายนะครับ
ค่ะใช่ค่ะอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อถึงความพร้อมการจัดงานลอยกระทงของกรุงเทพมหานครกันค่ะพักสักครู่ค่ะ